I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop.
Khanthep เว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม เติมเกมออนไลน์ รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการเติมเกม มีส่วนลดที่ถูกที่สุด สะดวกคุ้มค่า ราคาย่อมเยา ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่อิลูเมียกันนะครับทุกคน และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรูนพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำในทางการเล่น อิลูเมีย mid lane นะครับผมในซีซั่นล่าสุดนี้นะครับสำหรับใน patch นี้อิลูเมียถูก buff มานะครับผมทำให้ skill หนึ่งเนี่ยไวขึ้นทั้งแบบธรรมดาแล้วก็อัปเกรดเลยนะครับผม แต่ว่าการใช้คอมโบเนี่ยจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่า ulti เนี่ยจะไม่สามารถเก็บ stack ได้แล้วนะครับผมแต่ว่า skill สองเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับถ้าเกิดใช้โดนฮีโร่เนี่ยจะได้ stack เต็มเลยนะครับก็คือจะอัปเกรด skill หนึ่งแบบนี้ได้เลยนะครับผมโอ้โห first blood ไปแล้วอ่ะทุกคนโอ้โหเกมไวจะจัดโอเคสำหรับอิลูเมียนะครับผมมองว่าต้นเกมอิลูเมียเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแรงนะครับผมแล้วมัน skill หนึ่งตอนอัปเกรดเนี่ยมันค่อนข้างไกลมากๆเลยนะครับ โอเคแล้วก็เนี่ยต่อต่อไปนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดแบบเขาอยู่ระยะเนี้ยคือเรากดหนึ่งเบิ้ลได้เลยนะครับถ้าเกิดเรามีหนึ่ง stack แล้วนะครับผมการใช้ skill หนึ่งอัปเกรดเนี่ยก็คือมีหลอดข้างล่างเนี่ยครบสอง stack นะครับผมเนี่ยพอใช้ไปรอบนึงมันก็จะเป็นหนึ่ง stack ใช่ไหมแต่ช็อตนี้ผมต้องหลบหมัดแรดโอเคหลบได้ครับผมเนี่ยเห็นป่ะพอใช้อีกรอบนึงมันก็จะได้อีกรอบนึงนะครับผมแล้วก็สะบัดอีกทีนึงเห็นป่ะแล้วก็ได้อีกทีนึงเลยเห็นป่ะ มันจะได้ง่ายมากๆเลยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคอมโบก็เนี่ยเวลาเล่นก่อนยังไม่มี ulti เนี่ยก็ใช้คอมโบประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าหลังมี ulti แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งคอมโบหนึ่งนะครับก็คือ มันจะยากขึ้นมากว่า patch เก่านิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ skill สองให้โดนนะครับผมโอเคถ้าใช้ไกลๆเนี่ยมันจะยากนิดนึงนะครับคือเราต้องปา skill หนึ่งไปก่อนนะครับผมให้มันมีหนึ่ง stack ถูกไหมครับแล้วเราก็เจอศัตรูเนี่ยแล้วก็ปาไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วมันจะได้ skill หนึ่งแบบอัปเกรดใช่ปะเราก็ปา skill หนึ่งอัปเกรดนะครับแล้วเราก็กด ulti นะครับผมแล้วเราก็เดินเข้าไปสะบัด skill สองให้โดนแล้วก็เปิด skill หนึ่งแบบอัปเกรดอีกทีหนึ่งอ่ะมันก็จะได้ knock up สองรอบนะครับจะแบบคือมันจะ stun ตรงนั้นนานมากเลยนะครับผมแต่ว่า ผมคิดว่ามันจะใช้ยากกว่า patch เก่านิดนึงนะครับเพราะว่ามันต้องเข้าไปใกล้นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น patch เก่าเนี่ยคือเราใช้ ulti เราคือเราก็จะได้ stack เพิ่มไงเราก็จะสามารถใช้ skill หนึ่งได้สองรอบ แบบไกลๆนะครับผมแต่อันนี้ต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะครับไม่รู้ว่างงที่ผมอธิบายหรือเปล่านะครับ ถ้างงเนี่ยคือย้อนกลับไปฟังใหม่ได้นะครับผม โอเค เราก็ใช้ skill เนี่ย skill สองไปเลยนะครับแล้วก็ปัดริปเปิลออกนะครับผมช็อตนี้ เลือดเรา low นะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องกลับบ้านหรือเปล่า ริปเปิลยังไงครับผมคิวกอดเข้ามานะครับผม ช่วยช่วยเพื่อนนะครับผมก็ไม่น่าจะฆ่าได้นะครับ โอเค เราช่วยฟาร์มนะครับเพราะว่าเราว่างไงเราเราเราเดินบนมันเดินยากนะครับเพราะว่าแรดเดินก่อนแล้วนะแล้วไม่มีคนมาพาเราเดินนะครับถ้าเกิดเราเดินเนี่ยคือมันอ้อมไกลนะครับผมการอ้อมไปคืออ้อมไปเนี่ยแล้วมันอาจจะไม่ได้ fight นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ เฮ้ยอะไรแรดมันมันเอาเหรอมันเอาเหรอเจ็บนะเอาไปครึ่งหลอดนะยังไงอยากได้หรือเปล่า skill อะ คือเมื่อกี้นี้ที่ผมเลือกไม่ไปเนี่ยเพราะว่ามันใช้เวลาในการไปนานนะครับผมผมก็เลยช่วยฮิวกอดฟาร์มนะครับแล้วก็รอเคลียร์กลางนะครับผม โอเค โอมาค่อนข้างที่จะเดินบ่อยมากๆเลยนะแต่ว่าแต่แบบผมไม่มีใครมาพาเดินนะครับ มันเลยค่อนข้างเดินได้ช้ากว่าแรดนะครับโอ้ย skill หนึ่งไม่โดนอีก แล้วเราก็ไม่ได้ตัวเคลียร์ creep เร็วขนาดนั้นนะครับผมแล้วคิวกอดเนี่ยเขาเป็นป่าฟาร์มนะครับผมเห็นปะเขาบอกว่าให้ safe นะครับผมแล้วบอกให้แก๊กใจเย็นนะครับก็คือว่าทีมยังไม่ได้รีบเล่นอะไรตอนนี้นะครับถ้าเกิดทีมยังไม่ได้รีบเล่นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปรีบเล่นนะครับผมไม่ต้องไปรีบเร่ง fight นะครับผมเนี่ยอันนี้คือแก๊กเป็นน่าจะเป็นคนที่ใจร้อนนะครับออกไปเล่นนอกแบบนอกป้อมเลยนะจริงๆคือแค่ ยืนการอยู่ในป้อมก็ได้แล้วนะครับผมสำหรับเลนบนนะครับ โอเคเราก็พยายามเล่นใน timing ป่านะครับถ้าเกิดป่าเล่นได้เราก็เล่นนะแต่ถ้าเรา แต่จริงๆอ่ะมันคือมันจะเล่นสามคนก็ได้แต่ว่าผมเดินไม่ได้ไงเพราะว่าเขามาเคลียร์สองเคลียร์สามตลอดนะครับสำหรับเลนกลางนะครับ เฮ้ยวัวขาดเข้าไปขนาดนั้นเลยเหรอ ตามนะครับผมโอเคเนี่ยแล้วก็ ulti นะครับผมแล้วก็ไป skill สองปัดแล้วก็ skill หนึ่งอีกทีเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือ combo ที่เห็นภาพนะครับผมเนี่ยที่ผมบอกไว้นะมันมันจะใช้ประมาณนี้นะครับผม คือคือเขาแบบจะแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะถ้าเกิดเราใช้ combo นี้นะครับ สาบัดเข้าไป โอเค เราไม่ค่อยแบบถ้าเกิดเป็นตัวแท้งเนี่ย <laughs> damage เราจะแบบไม่ค่อยพอในการฆ่านะครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยผมว่าอิลูเมียเนี่ย damage มันอยู่กลางๆนะครับมันไม่ได้อ่อนเอ้ยคือมันไม่ได้เบาแล้วก็ไม่ได้แรงเลยนะครับมันอยู่ประมาณกลางๆนะครับผม มันเป็นตัวที่เก่ง teamfight นะครับแต่ว่าเดิน gank อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเก่งนะครับผมมันมันเป็นตัวที่เก่งแบบอ่าถ้าเกิดโถมเข้ามาเนี่ยอันนี้คือเก่งแต่บุกอ่ะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับผม อิลูเมียมันไม่ค่อย คือมันเป็น mage ที่เล่นกับเพื่อนนะครับผมมันเป็น mage teamfight นะมันไม่ใช่ mage แบบสาย solo queue ไปยืนดักฆ่าโซโล่อะไรเงี้ยมันไม่จะเป็นเหมือนตูเลนเหมือนแรดอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็มันก็จะแบบจะไม่ค่อยหวือหวานะครับแต่ใน fight เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะจ่ายซีซีได้ค่อนข้างหนักนะครับ ช็อตนี้เราก็ต้องปัดออกนะครับผมแล้วก็ skill หนึ่งนะครับ ulti ซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งทีแต่ว่าเราไม่มี skill หนึ่งอีกรอบนะอันนี้ combo มั่วนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเพื่อนเราดูดสามนะครับผมเมื่อกี้นี้แก๊กนะครับ ริปโป้เข้ามานะครับเราก็ปัดเข้าไปปัดอีกทีนึงโอ้โหแทบไม่ได้ขยับจากตรงนี้นะครับผมเจอเราปัดเข้าไปนะครับผม triple kill จากคิวกอดไปนะครับเห็นปะมันเป็นตัวที่ทำให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้นนะครับสำหรับ patch นี้นะ อิลูเมียใน patch นี้ผมให้ประมาณ rank A นะครับ A หรือ A บวกอะไรประมาณนี้ผมยังไม่แบบให้แบบโหดจ๋าเป็น S เลยนะ เพราะว่าตัวมันยังต้องพึ่งเพื่อนอยู่นะครับ พวกตัวที่มันต้องพึ่งเพื่อนเนี่ยมันก็แบบถ้าทีมไม่ไหวก็ไม่ไหวนะครับผม ก็แบกเกมไปได้นะครับไอตัวพวกนี้นะครับ มันก็เลยแบบผมให้ไปแค่ A แล้วกัน เพราะว่า damage มันก็ยังไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นนะครับผมขนาดออกของแบบเยอะๆ damage มันแบบก็ยังไม่ได้แรงเวอร์นะครับผม แต่ว่าความเก่งของมันเนี่ยอยู่ที่การป่วน fight นะครับผมแบบทำให้ fight มันพังอ่ะเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผมเนี่ยเวลาเจอคนเข้ามาเนี่ยเราก็สะบัดอันนี้นะดูดิดูโอมาเดี๋ยวก็แบบมันจะรำคาญเรามากๆเลยนะครับเนี่ยความเก่งของอิลูเมียมันจะอยู่ตรงนี้นะครับมันไม่ใช่แบบเป็นตัวที่ burst ตุ้มตามปุ้มร่วงอะไรเงี้ยในช็อตนี้เราเล่นต่อโอ้โหต่อ combo โคตรดี ulti โอ้โหเขากดล้างนะผมถ้าเกิดไม่กดล้างคือหมอบตรงนี้นะครับสอง ulti เข้าไปเนี่ยร่วงแน่นอนและเอลสู auto attack อยู่นะครับผมโอ้ยช็อตนี้คือน่าจะได้ป้อมกลางนะครับผมคิดว่าเพราะว่าโอมาต้องไปเติมเลือดนะครับผมแก๊กดึงโดนด้วยโอ้โหอย่างนี้สวยดีครับต่อ combo เข้าไปเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผมพยายามดูด้วยนะครับว่าเพื่อนทำอะไรอยู่นะครับเราก็จะได้แบบทำต่อเพื่อนได้นะครับหรือถ้าเราสามารถแบบ poke ให้เพื่อนได้แบบโซนให้เพื่อนได้เนี่ย skill โยนๆไปนะครับผมเนี่ย skill มาก็โยนๆไปเนี่ยสะบัดเข้าไปโยนเข้าไปเนี่ยมั่วๆไปทุกคนเนี่ยมันก็แบบมั่วๆนัวๆมันก็ได้อยู่อะ <laughs> เนี่ยถ้าเกิดคนชอบเล่น mage แบบสายโยน skill อะไรเงี้ยคืออิลูเมียค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับผมแต่สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับ mage แนวๆนี้นะมันแต่ถามว่ามันเล่นสนุกไหมมันเล่นสนุกนะครับผมแต่ถ้าเล่นเยอะๆมันก็เบื่อนะครับอย่างซีซั่นนี้คือผมเล่นอิลูเมียไปประมาณสิบเกมแล้วนะครับผมก็ win rate อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับก็โหดใช้ได้อยู่นะครับผมตัวนี้นะครับก็เอาไปเล่นไต่ rank กันได้นะครับโอเค skill สาดเข้าไปครับผมสาดเข้าไปเพื่อนถอยแล้วถอยนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนอยู่เราอยู่นะครับถ้าเพื่อนถอยแล้วเราอยู่เนี่ยก็คืออาจจะมีสกอร์ตายเกิดขึ้นนะครับผมจากมีสกอร์ kill สกอร์ assist เนี่ยอาจจะมีสกอร์ตายเกิดขึ้นนะครับสำหรับบูตัวนี้ผมขอเลยแล้วกันคิวก่อนอ่า skill หนึ่งก็ไม่โดน skill หนึ่งตอนที่ยังไม่อัปเกรดอ่ะมันค่อนข้างแคบเนาะดูดิมันแคบมากเลยนะดูดิดูวงแต่ตอนอัปเกรดนี้คือแบบกว้างจัดๆนะครับโอเคเรารีบหาตัดเลือดนะครับตัวมันก็ฟาร์มไม่ได้เร็วนะดูดิเนี่ย skill เคลียร์ creep อิลูเมียน่าจะปรับใหม่ให้เป็นแบบ skill หนึ่งตอนไม่อัปเกรดก็ทะลุ creep เนาะ <laughs> เออมันจะได้แบบดูเคลียร์เร็วหน่อยเหมือนซาต้าอะไรเงี้ยแต่มันไม่เหมือนซาต้าดิทุกคนมันแบบมันมันติด creep ตัวหน้าไงเออไม่ค่อยดีนะครับเฮ้ยแก๊กเอาดูสวยทุกคนมา combo เข้าไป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 ไม่ทันนะครับผมโห combo ช้าไปหน่อยหรือผมเร็วเร็วแล้วก็ได้แต่แบบมันก็ไม่ทันนะครับเอาเขาพุ่งหนีได้นะเฮ้ยลิโป้ว่ะแก๊กสวยสวยมากเพื่อน knock up เข้าไป knock up เข้าไปดี knock up เข้าไปดี ได้ปะข้างบนเอ้ยทาร่าได้นะ ทำไมอะหิวเหรอ ulti มีเปล่าไม่มีนะผมเรียบร้อยนะครับผมโดนสองยกเข้าไป เนี่ยปล่อย skill แล้วก็ออกนะครับผมเนี่ยเดินปล่อยออกเดินปล่อยออกนะครับผม สวยมากทีมโอ้โหแก๊กมันเล่นดีจัดเลยไอ้แก๊กตัวเนี้ย จริงไอ้แก๊กตัวนี้เล่นโคตรดีเลยนะทุกคนแบบดึงแม่นดึงแบบแม่นมากเลยนะ มาดิไอโอเข้ามาเราก็ยกนะครับผมไอโอเข้ามาเราก็ยกนะครับ โบ๊ะโอ้โหแก๊กแก๊กกูเอาเรื่องจัดเลย <laughs> ดึง ดึง ดึงไปโดนคือกดร้องเฮ้ย ทำได้ไงอะเพื่อนอย่างนี้เลยอะ มาดิช็อตนัวช็อตนัวทุกคนเอ้ยแก๊กดึงอะโอ้โหแก๊กไม่ดึงนะโดนลูโบแล้วเอ้ยแต่ลิปโป้ตายอยู่นะทุกคน สรุปลูโบหรือลิปโป้แต่ไม่รู้อะผมใส่ก่อนผมใส่ก่อนเดินหนีครับผมเดินหนีแล้วก็เดินแบบนางงามสาวไทยนะครับผม <laughs> เหลือแค่แรดคนเดียวแล้วนะครับในการกันบ้านหลังนี้ไว้นะครับผมไม่น่าจะกันอยู่คิวเออดึงเข้าไปผมนึกว่าดึงโดนอีกนะ ถ้าดึงโดนอีกคือเองเกินไปอะแก๊กเพื่อน เองเกินไปเลยอะ นี่มันยืนนิ่งดีกว่าสเต็ปปอซ่าวะทุกคนยืนนิ่งอะ <laughs> ปอซ่าเขาชอบทำอย่างนี้นะยืนนิ่งแล้วก็ดึงอะ <laughs> ดึงเข้าไปดึงเข้าไปโอเคเราน่าจะจบเกมแล้วแหละทุกคน เพื่อเราอยากจะเล่นว่ะทุกคน มีคนตีบ้านโอเคสำหรับแนวทางการเล่นอิลูเมียก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสงสัยแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม